บัวขาวโอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้สิเกิดยัง สิเกิดยังขึ้นเนาะ โอ้ โอ้ แปลว่าใส่เสื้อนี้แล้วรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาเลยเหรอครับ
เขาดูพี่ต่อยหลายไฟมาก
ใช่
เขาแค้น
ชอบลูกเตะมากใช่ไหม
เชียร์มาก เขาแค้นเขา
พาไปล้างแค้นไหม พาไปล้างแค้นไหม ล้างแค้นให้ดีกว่า
เนี่ยวันนี้ใส่รองเท้าหนังเลยนะครับนี่ครับรองเท้าหนัง หนังแท้ได้นี่มันนี่
เตะเตะกระสอบเตะสูงจัดเตะโดนเหล็ก
โอ
อุ้ยอุ้ย้
เนื้อว่ากระสอบนี้ใช่ไหมแล้วมันมีโซ่ห้อยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยอย่างนี้เลยไปอ่ะ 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 เน่าเลย
โอ้โหเน่าเลยแล้ว
โอ
นี่มันเริ่ม้มันเริ่มแล้วมัน
เตะเตะเข้าไฟไหน อยากอยากโดนอยากโดนไหม
เออเออ เออเออ เออ
ขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ย
ยกอ่อย่อคู่ขึ้นเลยได้ป่ะนี่เนาะ ขนาดยังมาใส่สโลงเนี่ยมัน
ห่อนจังเลยวิชาขึ้นเนาะ
เออ
ของเขา ของครับของเข้าครับ
อ๋อของเข้าไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เฮ็ด
แบบรวดเร็วไหม แค่ลมแค่ลมอ่ะ
เฮ้ย ตั้งก่อนมีเหรอ
สเต็ปเนี้ย
เอ๊ะ
ขั้นเซียนเลยนะ
ไปดีกว่า
สโลงไส้เป็นบ่ครับ
เป็นครับเป็น
นี่
ลำลำมันก็ได้ดอก นี่แหละ โอ้ยมันยาวป่ะนี่
ไม่ไม่ไม่
สุลงมันใหญ่โพด
ไม่เป็นไร
โอ้เท่ละเท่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 ขนาด
ใส่ใส่ใส่งามๆเลย
เท่เท่แล้วครับนี่เท่เท่แล้ว โอ้เท่เท่ ผมชอบตรงที่ วันวันนี้พี่เป้ใส่รองเท้าผ้าใบแต่พี่บัวขาวใส่รองเท้าหนังนะครับเนี่ย
ใช่สุภาพกว่าเยอะสุภาพกว่าเยอะไปไปงานที่ไหนก็ได้
สุดยอดเลย ว้าว นี่แหละครับความมวลซืน สิเกิดยังขึ้น
รองเท้าผ้าใบของผมนะครับผมผมใส่รองเท้าผ้าใบมาสถานที่ราชการดูไม่ค่อยสุภาพนะครับพี่บัวก็เลยใส่รองเท้าหนังครับ
ยี่ห้อนี้ไม่มีในโลก
รองเท้าหนังรองเท้าหนัง
หนังมาก
ไฮโซมากไฮโซ
จัดเต็มจัดเต็ม
ไปไปไปทำงานทำงาน
อ่ะ วันนี้พามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำ รายการอารักอาลาวครับ หัวเบิดมือครับ <laughs> เบื้องหลังเบื้องหลัง
ห้ามขยับนะ
เนี่ยครับตอนนี้ก็มาถ่ายทำกันที่ Elephant World นะครับ
นี่ช็อตช็อตนี้จะดังมากครับ
นะครับตอนนี้เป็นพีระมิดสุรินทร์ พีระมิดสุรินทร์พี่น้อง โอ้
โอ้
ก็ทาเกินไป
โอ้
มัน
ต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้นะครับเราก็มาถึงสถานที่แล้วครับอาจจะร้อนนิดนึงแต่ก็ถ้าร้อนคงที่เราจะอยู่ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คุณครูมาตัดมองด้วยค่ะ
อ่า นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับทางหลากหลายมาท่องเที่ยวนะครับจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับก็ต่อไปก็จะเป็นนะครับศูนย์แหล่งท่องเที่ยวนะครับชุมชนนะครับสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชนเราก็จะมีให้จำหน่ายแล้วก็จะมีนะครับให้เลือกสรรได้นะครับแต่สิ่งที่เราเลือกขาดไม่ได้คือนี่ครับ บริเวณแถวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ช้างนะครับที่รวมศูนย์ช้างนะครับมาทุกนะครับทุกเชือกนะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์เราก็เป็น เป็น นะครับขึ้นชื่อด้วยคำว่าช้างเนาะนะครับ
โลกของช้างเลย
โลกของช้างนะครับนี่ทุกช้างทุก อนูนะครับประวัติช้างนะครับก็เราจะมาเรียนรู้ที่นี่นะครับเราก็จะมีผู้รู้นะกูรูนะครับมาช่วยแนะนำนะครับการเกิดก่อตั้งเมืองสุรินทร์ก่อตั้งการจับช้างนะครับถิ่นกำเนิดช้างว่ามาเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวคุณบัวขาวจะพาไปอียิปต์สุรินทร์นะคะ
นะครับก็เราต่อไปเรา อ่าผมบัวขาวจะพาเข้าสู่ อียิปต์ของสุรินทร์นะครับผลิตภัณฑ์ช้างนะครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
Elephant เย่ครับเราเชิญข้างในเลยครับ
ดูครับผม
Elephant World วู
คนดูเต็มเลยครับผมผู้ท่องเที่ยวมาเลยเย
้ โอ้
วัน้นี้นะครับเราจะมาแต่งตัวแบบพื้นเมืองครับ
ครับ
ลาลาก็รู้อะไรไปขอโทษนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรชอบค่ะชอบพูดน่ารักมาก
ตลกมากอะ
เออนะครับ
โลกของช้าง
โลกของช้างนะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับ
ที่นี่ได้รางวัลยูเนสโกนะคะ
นะครับนี่ก็เป็น ที่นิยมนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็ได้รับรางวัล
พี่น้องครับมื้อนี้มาพบพ่อบัวขาวไก่เป้
เข้าไม่ได้เหรอคะ
มันไม่เป็นเป้ให้หรอกแต่เป็นเป้อารักครับพี่น้อง นี่แหละ
บัวขาวนุ่งสโลงใหม่อีกรอบนึงไหม
มันใหญ่มากครับบอกครับ
ทันไหม
เป้
โอ้จับพันอย่าง
ไอ้ผู้เชี่ยวชาญ
กับไอ้บัวขาว
ไหนมันไงโพด
ทำให้หน่อย อันนี้มันเหมือน
มันหลายโพดมันเนี่ย
โอ้ต้องระดับพอใส่ให้เลยนะ
มานี่เดี๋ยว
ระวังระวังสายไฟสายไฟ
นี่แหละ ทีมงานรายการ อารักอาราม
ระดับพอจับให้เลยนะ
นี่ผมสามคนผม
ไม่เหลือเลย
แง่ตึมขนาดเนี้ยเป็นไหม
ตำจีวรเนี่ย
โอ้
อะไรอ่ะ
มันอ่าโอ
เบิ่งแหน่พี่น้องขนาดใส่ผ้าสโลงให้ไอ้บัวขาวยังใส่สองคนผู้ใดพี่น้องเลย
้
มันใหญ่แห้งของอ่ะ
ปาดหนอเจ้าเนาะ
ขาใหญ่แห้ง
บ่ไอ้ผามันใหญ่แห้ง
โอ้ผามันใหญ่
เว้ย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 
ปาด
คุณพี่คะช่วยด้วยค่ะ
เออ
อย่าไปแฮตึมอย่าไปแฮตึม
ระวังคนคนขอนแก่นเนี่ยคบยากกันเนี่ยคนขอนแก่นคบยากกันระวัง
แฮตึม คนแกนี่เลี่ยมแห้ง
มอเลียมหรอก
คนแกบ่แม่นเลี่ยม
แหมบอยู่
คนคนแกนี่สลาดเกินอย่าไป
ใส่เสื้อแซวได้นี่พี่น้องเลย
อย่าไปแฮตึม
ใส่เสื้อแซว แถม
เสียเสียกุยเสียกุย
ใส่เสื้อกุยแถมใส่ผ้าสลง
ไปไปงานประทินลงไอ้มหาลัยมันนั่นก็ใส่เสื้อกุย
โอ้
บัวเขาชอบเสียกุยตลอดเลยเสียตัวที่บัวขาวให้ผมมากอยู่บ้านใส่
เนี่ย
ครับผู้ว่า
เทียบความรอสูสีครับ แต่ว่าเทียบความที่นี่ กินกันบ่ลงคือกันพี่น้องกับไอ้บัวขาว
ตากล้องพอไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แบตหมดบ่เลยบ่มีแบตหมดเลยบ่
สุดยอด เบอร์เบิร์ดครับ แบตผมคือโซดาเลยเติมใส่ได้คือเจ้าล่ะ
หมดก็เติมหมดก็เติม
แม่นครับ
โซดาตาสิงน้ำได้มันซ่า
แม่นครับ
ไปของมาลูกพี่
อันนี้ไลฟ์สดใช่ไหมครับนี่
ค่อยๆไป ไม่ได้ไลฟ์สดครับไลฟ์แห้ง
หรือเราบันทึกไว้
ไลฟ์แห้งไลฟ์แห้งไม่ตัดครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะโซเชียล
ไอ้ย่า
ถ้าจะต้องดูใช้เวลาสองเดือนน่ะ
ไอ้ย่าแม่น เก็บไปให้เป็นประแดกมันมันจังอาบ
นะ อะไรไหม
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็เวียงทีเดียว โอ้โห โอ้โห โอ้ โมเมเอาคืนนิดเดียว
ต้องไหว้น้องโมเมด้วยค่ะพี่บัวขาว
แต่ว่าเราด้านกว้าง ตามนั้นตามนั้น นั้นป่ะ
ผมฟินมากเลยว่ะ